สวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาให้เหยื่อกุ้งกันเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ดูกุ้งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นกุ้งไหม นี่นะครับ ดูกุ้ง เดี๋ยวเราให้เหยื่อเลยนะครับ เดี๋ยวให้เหยื่อเลย จะเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ อ่า อันนี้ผมทำวิจัย ยี่สิบ วันครับ ทำวิจัย ยี่สิบ วันให้กินเช้าเย็น น้ำยังไม่เน่านะครับ น้ำยังไม่เน่า ออกซิเจนเราก็ให้เหมือนเดิม นี่ครับ เห็นตัวกุ้งลากหัวอาหารไหม นี่ครับ นี่คือตัวกุ้ง ที่เขาลากหัวอาหารนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ หลักฐานชัดเจนนะครับ หลักฐานชัดเจน นี่ครับ นี่ครับลากหัวอาหารแล้ว มันสะท้อนฟ้าครับ ผมเดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาน้ำออกตรงนี้นะครับ หลักฐานยืนยันว่าอ่างของผมนะครับ นี่ครับ แห้งสนิทนะครับ ไม่มีน้ำ ไม่มีอะไรที่จะทำให้อ่าเกษตรกรของเราไม่มีความเชื่อมั่นและไม่มีความมั่นใจนะครับ นี่ครับ กุ้งกำลังลากหัวอาหาร นี่ครับ เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ตัวกุ้งนะฮะ เห็นไหมครับ เอาสองตัวนี้เป็นหลักฐานการยืนยันการเลี้ยงกุ้งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของผมมันเป็นแค่ Android นะครับ มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนโทรศัพท์ราคาแพงนะครับ นี่ครับ เอาตัวกุ้งเป็นตัวพิสูจน์ยืนยันว่าผมเลี้ยงจริงนะครับ ทีนี้ผมก็พิสูจน์ให้นะครับว่า บ่อนี่ขายไปแล้วครับนะครับ บ่อนี่ขายไปแล้วนะครับ แล้วก็บ่อนั่นขายไปแล้วนะครับ บ่อนั่นขายไปแล้วนะครับ เหลือสองบ่อนี้นะครับ เหลือสองบ่อนี้ ผมขอยืนยันว่าแห้งสนิทนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ไม่มีการเอากุ้งจากแหล่งอื่น นะครับแห้งสนิทนะครับแห้งสนิททุกที่ครับ นี่ครับแห้งสนิทนะครับ ไม่ใช่ว่าเอากุ้งจากบ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้มาไว้บ่อนี้บ่อเดียวนะครับไม่ใช่นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกก็คือว่า ถ้าเราเอากุ้งจากบ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้มาไว้ในบ่อเดียวมันจะไม่กินเหยื่อนะครับ แต่ตัวนี้ยังกินเหยื่ออยู่แล้วผมจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนถ่ายน้ำให้ดูนะครับ พอเราเปลี่ยนถ่ายน้ำเสร็จ นะครับเราจะทำอะไรต่อไป เราจะมาดูปริมาณของกุ้ง ที่ได้จากบ่อนี้ว่ากุ้งในบ่อนี้ที่ผมปล่อยลงไปประมาณสักหนึ่งร้อยเกือบสองร้อยกรัมเนี่ย เราจะได้กุ้งเยอะมากขนาดไหนนะครับ ผมทำวิจัยชุดนี้ยังไม่ถึงเดือน เพิ่งได้แค่ยี่สิบวันนะครับ เพิ่งได้แค่ยี่สิบวันเดี๋ยวจะมาทำวิจัยว่ากุ้งบ่อนี้แหละ มันจะได้ปริมาณเยอะไหม มันจะได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ผมใช้เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำไม่นานนะครับ ผมเรียนให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบนะครับว่า บางท่านก็บอกอ่า บอย บอยจี้เกินไปหรือเปล่า ทำไมถึงเวลาทำคลิปเนี่ยหรือเวลาทำวิดีโอเนี่ย บอยทำไมถึงจี้จัง คำว่าจี้ในที่นี่ก็หมายถึงว่าผมอยากจะเรียนให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ทราบนะนะครับว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย คือทำไมผมถึงมาทำ บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะ ผมไม่เคยได้ยินเลย อ่าแล้วก็ผมไม่เคยได้เห็นเลยว่าการทำคลิปของบอยเนี่ย มัน มันจริงจังเกินไปหรือเปล่านะครับมันจี้เกินไปหรือเปล่าผมจะเรียนให้พี่น้องเกษตรกร ทุกท่านได้ทราบอย่างนี้นะครับว่า สาเหตุที่ผมต้องออกมานะครับ คือผมประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ผมสร้างบ้านแล้วนะครับ ผมมีฟาร์มนะครับ ผมมี ผมมีบ้านแล้วกัน ผมมีบ้านอยู่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะพาพี่น้องเกษตรกรไปดูนะครับ ว่าบ้านผมเนี่ย ที่สร้างเสร็จเนี่ย บอยสร้างบ้านขนาดไหนนะครับ ผมจะเซอร์ไพรส์ทุกท่านในคลิปการเลี้ยงกุ้งเลย ผมสร้างบ้านนะครับ ใช้งบประมาณในการสร้าง สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ ก็คืองบประมาณในการสร้างใช้เงินสดๆในการสร้างเลยก็คือ สองล้านแปดแสนสามหมื่น บาทนะครับ รวมรับเหมาตอกเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบ้านผมเป็นบ้านโมเดิร์นขนาดกลางนะครับ ถ้าเป็นขนาดเล็กก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรลงมา ถ้าเป็นขนาดกลางก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกิน สามร้อย ตารางเมตร ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็คือคัตเอาท์เลยนะครับ ขนาดใหญ่เลย ก็จะเป็นหลัก สิบ ล้านขึ้นไปนะครับ หลัก สิบ ล้านขึ้นไป แต่ถ้าสร้างอยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ ไม่ใช่ปริมณฑล ถ้าสร้างอยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ เฉพาะตัวบ้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทนะครับ แต่อันนี้ก็คือผมพูดเฉพาะถึงตัวบ้าน ไม่รวมของตกแต่งในบ้าน นะครับ ของตกแต่งในบ้านทั้งห้องฟิตเนส ทั้งโต๊ะกินข้าวนะครับ ทั้งทีวี ทั้ง เอาอุปกรณ์ตกแต่งในบ้านอีกผมก็หมดเป็นล้านเหมือนกันนะครับ ก็ตกเข้าไปเกือบสี่ล้านเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูแหละครับ บ้านผมสักวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมสร้างมาได้สัก สองสาม ปีแล้วครับ ทีนี้พอเราประสบความสำเร็จใน ในรูปแบบการทำฟาร์มเนี่ย ผมก็เลยอยากจะอ่ามา พูดมา บ้านเราเรียกบอกเอาเป็นแสดงความคิดเห็นที่ที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้ว่าการเลี้ยงปลาในบ่อปูนซีเมนต์ การเลี้ยงปลาใน บ่อวงกลม การเลี้ยงปลาในบ่อผ้าใบเนี่ย ถ้าจะทำในรูปแบบของภาคธุรกิจแล้วจะให้รวย มันไม่รวยหรอกครับ ท่านจะทำเป็นพันวงหรือ สองพัน วงก็ตาม ผมเคยทำมากที่สุดก็คือ สี่สิบแปด วงนะครับ ไม่ถึง ห้าสิบ วง ผมได้ขายวงทิ้งไปบริจาคที่วัดก็มี ทีนี้เนี่ยผมมาทำอ่างปูนนะครับ ผมมาทำล่าสุดก็คือทำอ่างในรูปแบบของกรมประมงด้วย ทำในในรูปแบบที่ไม่ไม่ถึงกรมประมงด้วย ปรากฏว่ามาเลี้ยงแล้ว มันไม่ได้ตามเป้า อัตราการโตมันไม่ได้ตามเป้า นะครับ ผมจึง มาคิดว่าเราต้องออกมาแล้วครับ ต้องออกมาพูด ต้องออกมาชี้แจงความจริง แล้วก็ต้องออกมา ชี้แจงในในในเรื่องที่เกิดขึ้นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงมาประมาณสัก สี่ห้ารอบ ผมก็เคยทำอ่าฟาร์มมาสักสักห้าปี ก่อนที่จะมาทำวงปูนนะครับ ตอนแรกก็เลี้ยงขุดสระมาตรฐานเลยครับสิบห้าคูณยี่ สิบห้าคูณยี่ลึกสองเมตรสิบห้าคูณยี่ลึกสองเมตรเลย ปล่อยปลา สามพันห้าร้อย นะครับได้ปลาประมาณสักห้าร้อยกว่ากิโล ผมก็มาเลี้ยงเพิ่มเป็น เจ็ดพัน ได้ปลาตันกว่านะครับ ปรากฏว่าบริหารจัดการน้ำยากผมก็เลยทำทุกวิถีทางบ้านเราเรียกทำทุกวิถีทาง จนมาประสบผลสำเร็จอยู่ประมาณสักสิบสามปี นะครับเพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะ เลี้ยงปลามาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับตั้งแต่มีปลาหมอชุมพรสายพันธุ์ชุมพรออกมาตั้งแต่สมัยยังไม่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ ตั้งแต่ยังไม่ยังไม่สมัยยัง เอาง่ายๆเลยก็คือในปีสี่เจ็ดสมัยผมไปเรียนยังไม่มีโทรศัพท์เครื่องไหนที่สามารถถ่ายรูปได้อาจจะมีแต่พวกผมยังไม่มีปัญญาซื้อครับ เพราะว่าสมัยนู้นยังเป็น Sony Ericsson ยังเป็นโนเกีย ยังเป็นอ่า อะไรอยู่นะครับ ไอโมบาย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็นี่แหละครับ อ่าผลผลของ อิเล็กทรอนิกส์นะครับผลของ ไอ ซี ที ผลของอ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือเขาเรียกว่าโซเชียล อ่าเรื่อง YouTube เนี่ยผมก็ศึกษาใน YouTube ด้วยนะผมก็มาทำอยู่ครับในวงปูน จนจนผมมาทำในอ่างปูนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเนี่ยครับผมมาทำในอ่างปูนเนี่ยครับ ผมก็บ้านอีสานเรียกผมหลงสนอยู่หน่อยนึงครับผมหลงสนอยู่ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือหลงทาง <laughs> หลงทางอยู่จนมาทำเนี่ยครับหมดเงินไป ตรงนี้ ทั้งทำทั้งไอ้นั่นผมหมดประมาณน่าจะประมาณแสนกว่าอยู่นะครับเพราะว่า ค่าช่างเนี่ย มารับเหมาทำอยู่นี่ อ่าทั้งตีร่างวางโครงเนี่ยครับ ทั้งด้านหน้าทั้งทำอ่างอ่างรวมหมดของผมมียี่สิบสามอ่างนะนี่ครับมีอ่างเล็กห้านะมีอ่างใหญ่เจ็ด แล้วก็มีมีอ่างตรงนี้อีกหกมีวงกลมอยู่นู่นอีกนะครับแล้วก็มีโรงฟักอยู่กลางเนี่ย โอ้หมดแสนห้านะครับหมดไปแสนห้าเลย ผมก็เลยว่าเนี่ยครับอยากจะมาบอก อยากจะมา เขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูบ้าน ให้ดูบริษัทนะครับที่เราทำ เกี่ยวกับลูกพันธุ์ปลาแล้วก็เราเลี้ยงปลาเนี่ยเอาความสำเร็จพูดกันแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้เอากุ้งก่อน เอากุ้งให้พี่น้องเกษตรกรก่อนแต่เลี้ยงกุ้งในบ่อปูนมันเลี้ยงได้จริงแหละครับไม่ขาดทุนนะครับไม่ขาดทุนเพราะต้นทุนเราแทบจะไม่มีค่าหัวอาหารเนี่ยร้อยเดียวเองครับ แต่วันนี้มาทำวิจัยยี่สิบวันนี่ครับครบยี่สิบวันพอดีแต่ผมไม่รู้ว่าประมาณปริมาณกุ้งมันจะน้อยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมจะเลี้ยงเดือนนึง แต่นี่เราเลี้ยงแค่ ยี่สิบวัน ผมยังไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเรามาดูกันก่อน ปกติเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะได้กุ้งประมาณหกขีด นะครับ ปกติเดือนหนึ่งเนี่ยจะได้กุ้งประมาณหกขีด ถ้าเป็น ยี่สิบวันเนี่ย ผมกะเอาครึ่งโลนะครับครึ่งโล คำถามของพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะถามผมก็คืออยากจะถามว่า อ่า อยากถามว่า บางท่านก็ระแวงผมนะเมื่อกี้ที่ผมหันกล้องไปเอากุ้งมาปล่อยไว้หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ปล่อยนะครับไม่ต้องระแวงกันขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความสำเร็จแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูบ้านเดี๋ยวไปดูรถนะครับ บางท่านบอกเฮ็ดเกษตรอีหยังบ้านมาสิหลังใหญ่แท้ <laughs> หลังใหญ่อยู่ครับผมหลังใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูบ้านนะครับนี่แหละครับคลิปกุ้งนี่แหละเดี๋ยวผม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้เข้าไปชมบ้านสักวันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ไปดูบ้านสักวันว่า บ้านเกษตรกรเนี่ย มันก็ใหญ่ได้เหรอ <laughs> นะครับเดี๋ยวเอาความสำเร็จพูดกัน สักวันก็คงจะมีคน เข้ามาคอมเมนต์มาดูนะครับ นี่ครับกุ้งเต็มเลยครับตอนนี้ ผมก็อยากจะ อันนั้นกล้องอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ขออนุญาต เอาออกจากขาตั้งกล้องนะครับมันสิบสี่นาทีแล้ว นี่ครับ นี่เห็นไหมอยู่ตามมุม นี่ครับ เขาก็จะลงไปนู่นหมดแหละครับเพราะว่า มันไม่ใช่กุ้งที่เราเอา มาปล่อยเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่มีหรอกครับแดดเปรี้ยงๆอยู่จะเอากุ้งมาจากไหนนู่นครับไม่มีคนมาแล้วครับ ศึกษาไปเรื่อยๆครับศึกษาไปเรื่อยๆ แหล่งไหนที่ บางท่านก็มีคอมเมนต์มาบอกว่า คุณบอย อ่า อ่า ขอโทษนะครับ คอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ คล้ายๆกับคิดว่าผมเนี่ยไป ไปบอกว่าการเลี้ยงปลาในบ่อปูนเนี่ย ก็ก็ต้องเอาความจริงพูดกันครับการเลี้ยงปลาในบ่อปูนเนี่ยนะครับเนี่ยบ่อเนี้ยสองคูณสามเมตรห้าสิบเนี่ย มันไม่มันไม่โตหรอกครับมันโตก็ก็ไม่ได้กำไร ลองไปเอาปลาห้าสิบโลตัวเท่าฝ่ามือมาปล่อยลงในอ่างนี้ดูสิแล้วก็ไปสูบน้ำมาใส่ดูพรุ่งนี้เช้ามาดูว่าจะตายสักตัวไหม นะครับปลาที่เราจะเลี้ยงอยู่ในเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะเอามาเลี้ยงในเนี่ยใช่ไหมล่ะ นะครับเราเลี้ยงปุ๊บปั๊บ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ กล้องหลุดมือครับ <laughs> ดีนะมันไม่ตกน้ำ เดี๋ยวผมล้างล้างอ่างให้ครับ ไม่เป็นไรค่อยๆทำขอเวลาอีกสองนาทีน่าจะหมดอยู่แล้วครับ เมื่อกี้กล้องตกครับผม เสียหายเลย เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรนะครับเราต้องเผยแผ่ความจริง เราจะต้อง ทำยังไงก็ได้นะครับให้ให้หนทางในการทำเกษตรมันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ก็อยู่ในรูปแบบของพอเพียงครับอย่าดิ้นมาก นะครับอย่าดิ้นมากไปทีละน้อยนะครับอย่าใช้คำว่ามันเสียเวลา เราใช้คำว่าถ้าเสียเวลาแล้วเราได้ความจริงมันจะดีแต่ถ้าเสียเวลาแล้วเราไม่ได้ความจริง ผมก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับเนื่องจากมันเสียเวลามากกว่าได้ความจริงนะครับ ตั้งเรียกรถ อ่ะนี่นะครับผลสรุป จากบ่อที่แล้วมาโทรศัพท์ มันเบิดแบตครับผมว่ามันว่ามันมันตกน้ำ โทรศัพท์หมดแบตครับเดี๋ยวใช้เครื่องอีกเครื่องนึงถ่าย นี่แหละครับในบ่อปูนบ่อนึงเราจะเลี้ยงได้ประมาณนี้แหละ นี่ครับอยู่นี่ก็น่าจะโอ้ยมันผ่านอยู่แล้วครับครึ่งกิโลยังไงก็ผ่านอยู่แล้วแหละ นะครับเดี๋ยวผลสรุปให้แค่นี้อ่ะ ฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านแล้วกันนะครับ เอาผมให้ดูแวบๆนะครับให้ดูแวบๆอ่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูแวบๆนะครับ อ่ะให้ดูแวบๆแล้วกันเวียนหัวไหม อ่ะนี่นะครับให้ดูแวบๆ อ่ะเดี๋ยวสักวันนะครับเราจะได้มา รีวิวนะครับเดี๋ยวจะได้มารีวิว สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะเจอกันแน่นอนครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรจงโชคดีมีความสุข กับการเลี้ยงกุ้งนะครับสวัสดีครับ